สวัสดีค่ะสำหรับแฟนคลับวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะก็เป็นถือว่าเป็นที่น่าตื่นเต้นนะคะที่วอลเลย์บอลสาวไทยได้กลับมาชนะในสนามที่ 2 นี้หลังจากที่เราทดลองผู้เล่นหน้าใหม่ๆ แล้วก็ตัวเซตมือใหม่ของเรานะคะทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ 2 นะคะ เก็บชัยชนะไปแล้ว 2 นัดรวดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดูตารางอันดับโลกแล้วก็ตารางแข่งนะคะ ในวันนี้ตอนนี้ไทยได้ขยับขึ้นไปอยู่ที่อันดับที่ 12 ของโลกแล้ว เพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันก่อน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราไปเจอกับทางด้านของทีม ฝรั่งเศสนะคะ ทีมของฝรั่งเศสเนี่ยตอนที่แข่งกับไทยนี่อยู่อันดับที่ 19 เนาะตอนแรกอยู่อันดับที่ 15 แต่ว่ามาสัปดาห์เนี้ยเขา คะแนนมันไต่ไล่เลี่ยกันเขาก็เลยร่วงอยู่อันดับที่ 19 มาเจอกับไทยค่ะ ตอนแรกไทยคิดว่าจะชนะ 3 เซตรวดแล้วนะ แต่ในเซตแรกเนี่ยไทยเอาชนะไปได้ 25-23 คะแนนมันก็ไม่ได้ขาดนะ เล่นคู่ขี้สูสีกันมาเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เซตที่ 2 ค่ะ ไทยก็ชนะอีก 25-21 คิดว่าเริ่มขาดแล้วนะ แต่พอเซตที่ 3 กลับคืนมาเนี่ยไทยแพ้ไปนะคะ 23-25 เซตที่ 4 ก็ยังแพ้อีก 20-25 จนเซตสุดท้ายค่ะ บางคนก็เริ่มสงสัยแล้วทำไมไม่ส่งเพียวลงมา สุดท้ายแล้วโค้ชก็ตัดสินใจส่งเพียวลงมา ก็ทำให้ไทยกลับคืนมาได้ในเซตที่ 5 นะคะ 15-7 คะแนนส่งผลให้ไทยชนะเป็นนัดที่ 2 ต่อจากที่เราชนะทางโดมินิกันมาแล้วในนัดแรกนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะลงแข่งอีกครั้งหนึ่งเป็นนัดที่ 3 ของสัปดาห์ที่ 2 ค่ะ เอาเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราไปแข่งที่เนชั่นลีกเนี่ยเราได้มาแล้วกี่คะแนน สำหรับวันนี้ตารางแข่งนะคะ ไทยจะเจอกันในเวลา 18.30 ค่ะ เจอกับจีนค่ะ ถามว่าตอนนี้อันดับโลกของไทยมั่นคงไหมไม่มั่นคงค่ะ ต้องดูผลวันนี้ด้วยว่าเราจะร่วงกลับลงมาหรือว่าจะเดินหน้าต่อไปในอันดับที่ 12 ได้หรือไม่นะคะ จะแข่งกันในเวลา 6:30 ในบ้านเรา 6 โมงเย็นนะคะ 18:30 น.ต่อจากคู่ของโดมินิกันเจอกับญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ โอเคนะ ทุกท่านค่ะเอาเดี๋ยวไปดูกันก่อน ดิฉันได้ทำมาให้แล้วล่ะ นี่คือตารางคะแนนที่เราแข่งในปีนี้นะ นัดแรกเราเสียไป 0.8 คะแนนค่ะ ที่เราเจอกับอเมริกา นัดที่ 2 เราเจอกับทางด้านเซอร์เบียเราเสียไป 3.93 คะแนนค่ะ แล้วเราก็ไปเจอกับทางแคนาดาเราก็เสียอีก 3.69 คะแนน และเราก็ไปเสียให้กับทางด้านของเกาหลีใต้ถือว่าเยอะที่สุดแล้วค่ะ 13.69 คะแนนเพราะว่าอันดับของโลกของเกาหลีนั้นน่ะอยู่อันดับล่างสุดในทีมที่เข้ามาแข่งขันในรายการเนชั่นลีกแล้วไทยไปแพ้ก็เลยทำให้เสียเยอะนั่นเองแล้วเราก็กลับมาในสนามที่2เราก็สามารถเอาชนะทีมที่อันดับเหนือกว่าเราได้อย่างเช่นโดมินิกันทำให้เราได้คะแนนมา 12.7 คะแนนและเมื่อวานนี้นะคะเราเอาชนะทางด้านของฝรั่งเศสได้คะแนนมา 2.83 คะแนนทำให้คะแนนรวมของเรามีตอนนี้ 212.6 คะแนนค่ะเดี๋ยวเราไปดูอันดับกันนะคะว่าตอนนี้อันดับโลกเป็นของใครและอยู่อันดับที่เท่าไหร่กันบ้างอันดับ1ตอนนี้เป็นของตุรกีเหมือนเดิมค่ะ 385.28 คะแนนถามว่าตอนนี้มั่นคงไหมบราซิลก็จ่อจะแซงเหมือนกันค่ะ 376.15 แต่ก็แซงยากเพราะว่า ทีมอื่นก็ กว่าจะได้คะแนนมามันก็ไม่ได้เยอะไงเพราะว่าเป็นทีมอยู่ที่ท้ายของบราซิลทั้งนั้นอยู่อันดับ2ของโลกนะคะตอนนี้บราซิลอันดับ3ยังเป็นโปแลนด์ค่ะ 366.20 คะแนนค่ะและอันดับ4เป็นของสหรัฐอเมริกานะคะอันดับ5เป็นของทางด้านอิตาลีค่ะอันดับ6เป็นของจีนค่ะหลังจากที่จีนเมื่อวานแพ้ให้กับญี่ปุ่นนะคะแต่อันดับโลกก็ยังไม่ร่วงค่ะอยู่อันดับ6เหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่อันดับ7นะคะว่าเป็นใคร สำหรับอันดับ 7 ขึ้นมาเป็นญี่ปุ่นแล้วค่ะหลังจากที่เอาชนะจีนได้แซงทางด้านเซอร์เบียขึ้นไปนะคะอยู่อันดับ 7 ของโลกแล้วค่ะ 325.07 คะแนนและเซอร์เบียนะคะ 317.90 คะแนนค่ะอยู่อันดับ 8 แคนาดาก็จ่อขึ้นมาเหมือนกันค่ะจ่อขึ้นมาที่จะแซงเซอร์เบียนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะแซงได้หรือไม่ตอนนี้กำลังแข่งกันอยู่แคเซอร์เบียกับแคนาดานะคะใครจะดูก็เข้าไปดูได้ดิฉันไลฟ์สดอยู่เข้าไปดูได้เลยนะคะทักไลน์เข้ามาค่ะเข้าขอลิงก์ดูบอกว่าเจ๊ทักไลน์เข้ามาขอลิงก์ดูหน่อยค่ะจะดูคู่ไหนขอมาเลยมีลิงก์ให้ดูทุกคู่เลยค่ะดูย้อนหลังก็ดูได้ แคนาดาตอนนี้มาแรงมากนะคะอยู่อันดับ 9 ของโลกค่ะสำหรับแคนาดา 292.97 คะแนนอันดับ 10 เป็นของเนเธอร์แลนด์ค่ะ 286.86 คะแนนอันดับ 11 เป็นโดมินิกันนะคะ 272.04 คะแนนค่ะแล้วก็ทางด้านของอันดับ 12 ตอนนี้ขึ้นมาเป็นไทยค่ะหลังจากที่ไทยอยู่อันดับที่ 13 นะคะแซงเยอรมนีขึ้นมาเพราะเยอรมนีนั้นไปแพ้ให้กับโปแลนด์ทำให้คะแนนลดลงมาค่ะว่าถามว่าไทยก็อยู่คะแนนเหมือนเดิมนะ 215.43 แต่เยอรมันนะคะเสียไป 3 คะแนนกว่าให้กับทางด้านโปแลนด์ ตอนนี้มี 213.79 คะแนนค่ะร่วงลงไปเป็นอันดับ 13 ชั่วคราวและต้องมาลุ้นว่าไทยจะสามารถเอาชนะจีนได้ไหมหรือไม่ถ้าเล่น 5 เซตคะแนนไทยก็อาจจะไม่เสียก็ยังจะสามารถอยู่ในระดับอันดับที่ 12 ของโลกต่อไปได้นะคะสำหรับอันดับโลกของไทยค่ะส่วนคนที่ถามเข้ามาแล้วเกาหลีใต้คาซัคสถาน เวียดนามอยู่อันดับที่เท่าไหร่บ้างเจเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะสำหรับอันดับโลกในกลุ่มเพื่อนบ้านของเรานะคะตอนนี้ไทยถือว่าเป็นอันดับ3ของเอเชียอันดับ4เป็นคาซัคสถานค่ะ คาซัคสถานตอนนี้มีอยู่ที่112คะแนนนะคะ คาซัคสถาน 112.89 คะแนนค่ะเป็นอันดับที่4ของเอเชียค่ะอันดับที่5เป็นเวียดนามค่ะเวียดนามเป็นอันดับ5ของเอเชียนะคะ 105.98 คะแนนค่ะ และก็เกาหลีใต้ค่ะร่วงลงไปอยู่อันดับที่38เป็นอันดับ6ของเอเชียแล้วค่ะตอนนี้เหลือ 101.50 คะแนนส่วนทีมอื่นเดี๋ยวดิฉันจะทำแจ้งขึ้นให้เป็นระยะระยะนะเพราะว่าตอนนี้วอลเลย์บอลนี่อย่าลืมกดติดตามกดแชร์และก็กดถูกใจสำหรับคนที่จะดูวอลเลย์บอลการแข่งขันแบบเต็มๆดิฉันมีไลฟ์สดทุกคู่ไม่ว่าจะไทยลงแข่งหรือไม่ลงแข่งทุกท่านก็สามารถกดเข้ามาขอลิงก์ได้ที่ @ej เล็กดูแบบเต็มๆไม่มีตะข่ายกั้นนะคะไม่มีป้ายคะแนนกั้นนะขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยทักไลน์เข้ามาได้เลยค่ะวันนี้ใครจะเอาลิงก์ดูนะสำหรับคนที่หาลิงก์ดูไม่ได้ไม่มีทีวีเปลี่ยนอะไรแล้วทุกอย่างขอลิงก์ฟรีได้เลยค่ะทักไลน์เข้ามา @ej เล็กหรือคนที่เคยมีไลน์เดิมอยู่แล้วก็สามารถไอ้นี่อยู่ตรงใต้คอมเมนต์นะกดคำว่าเพิ่มเติมนะจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดจิ้มลิงก์นั้นเลยทักไลน์เข้ามาบอกว่าเจขอลิงก์ดูหน่อยจะเอาลิงก์ดูคู่ไหนก็ขอได้นะโอเคนะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะกดถูกใจให้ด้วยจ้าภาพเสียงเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์เข้ามานะเดี๋ยวดิฉันตอนนี้กำลังดูเซอร์เบียเจอกับแคนาดาอยู่กำลังหยุมหัวกันอยู่ค่ะตอนนี้ จะดับมั่นแคนาดาได้หรือไม่สำหรับเซอร์เบียค่ะอันดับโลกอันดับ8กับอันดับ9หยุมหัวกันอยู่นะคะ สุดฤทธิ์สุดปังโอเคนะจ๊ะโอเคนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันในช่วงไลฟ์สดเข้าในกลุ่มเลยนะคะทักไลน์เข้ากลุ่มฟรีค่ะเข้าได้ทุกคนจ้ะ <coughs> ขอให้อยู่อันดับโลก12นานๆใช่ไหม เมื่อวานไทยก็เล่นดีอยู่แต่ฝรั่งเศสก็เล่นดีค่ะก็ถือว่าดีแหละในช่วงที่เป็นการผลัดเปลี่ยนสายเลือดตัวเซตที่ใช้ไอ้นี่นะ แต่บางคนก็ด่าโค้ชแต่บางคนก็ชมโค้ช <laughs> แต่ส่วนมากจะด่าไม่ต้องด่าหรอกค่ะ ด่าไปก็เท่านั้น <coughs> เพราะเขาไม่ได้ยิน